เด็กยกน้ำลูกหนัง อัปเดตข่าวสารวงการฟุตบอลกับช่วงเด็กยกน้ำรีวิว เบอร์ สิบ คนใหม่กับความหวังใหม่ที่ชื่อเจมส์เมดิสัน ผลงานหนึ่งในทีมที่ร้อนแรงที่สุดในเวลานี้ของพรีเมียร์ลีกต้องมีชื่อของท็อตแนมฮอตสเปอร์ภายใต้การคุมทีมของอังเก้ ปอสเตกูคูที่ผ่านเกมพรีเมียร์ลีกไปแล้ว เจ็ด นัด เก็บชัยชนะได้ถึง ห้า นัด เสมอ สอง นัด มี สิบเจ็ด แต้ม หลังอันดับ สอง ตามหลังแชมป์เก่าแมนเชสเตอร์ซิตี้เพียงคะแนนเดียว เป็นทัพไก่เดือยทองที่มีการเปลี่ยนแปลงทีมไปไม่น้อย หลังต้องใช้ไลอันเมสันขัดตาทัพอยู่นานในครึ่งฤดูกาลหลัง จนยอดกุนซือจากออสเตรเลียเข้ามาบัญชาเกมในสนาม และการต้องเสียหัวหอกกัปตันทีมเบอร์หนึ่งของทีม อย่างแฮร์รี่เคนที่ตัดสินใจเลือกความท้าทายในอาชีพการค้าแข้งกับเสือใต้บาเยิร์นมิวนิกที่ณเวลานี้เขาก็ทำผลงานได้อย่างยอดเยี่ยม และเพิ่งกดแฮตทริกในเกมเอาชนะโบคุม เจ็ดต่อศูนย์ และเขาลงเล่นทุกรายการ แปด นัด ทำไปแล้วถึง เก้า ประตู กับดีลที่เกิดขึ้นของสโมสร ด้วยจำนวนเงิน สี่สิบ ล้านปอนด์ที่ต้องบอกว่าดีลนี้อาจเป็นดีลที่คุ้มค่าที่สุดของสโมสรดีลหนึ่งก็ว่าได้ กับกองกลางเพลย์เมเกอร์คนใหม่จากเลสเตอร์ซิตี้อย่างเจมส์เมดิสันที่เข้ามารับหมายเลขสิบต่อจากแฮร์รี่เคนและมีส่วนในการทำให้ฟอร์มการเล่นของทีมนั้นยอดเยี่ยมไปด้วย ด้วยการเป็นคู่หูคนใหม่ของกัปตันทีมของพวกเขาอย่างซอนฮุนมินที่ประสานการทำประตูอย่างรู้ใจ โดยเฉพาะ สอง แอสซิสต์ในเกมลอนดอนดาร์บี้แมตช์ที่พวกเขาตามตีเสมอเจ้าบ้านอย่างอาร์เซนอลได้สำเร็จแบ่งกันไปคนละหนึ่งคะแนน การันตีด้วยผลงานการคว้ารางวัลนักเตะยอดเยี่ยมประจำเดือนสิงหาคม ร่วมกับเฮดโค้ชของเขาอย่างอังเก้ บอสเตโกกรูที่เป็นผู้จัดการทีม และเป็นผู้เล่นสเปอร์คนที่ สี่ ของสโมสรที่คว้ารางวัลพรีเมียร์ลีกในเดือนเดียวกันนี้ทำให้แฟนไก่เดือยทองท็อตแนมฮอตสเปอร์น่าจะสามารถฝากความหวังเอาไว้ได้กับจอมทัพหมายเลขสิบคนใหม่ก็ไม่มีอะไรน่าจะเกินเลย เพราะนอกจากฝีเท้าที่ได้รับการยอมรับแล้ว การประสานงานระหว่างกลุ่มแนวรุกในทีมอย่างริชาร์ลิซอน ดิยันคูเชสกี้ ซอนฮึนมิน ก็ทำให้แนวรุกมีโอกาสในการทำประตูมากขึ้น จากวิสัยในการผ่านบอลของเขา และเขาเป็นมิดฟิลด์ direct ที่ลงมาช่วยเกมรับแบบ box to box ได้อีกด้วย แม้ว่าการแข่งขันพรีเมียร์ลีกยังผ่านไปได้ไม่กี่เกมมากนัก แต่เชื่อเถอะว่าแฟนบอลทัพไก่เดือยทองท็อตแนมฮอตสเปอร์คงพอใจในฟอร์มการเล่นของทีมในเวลานี้ แม้กับเกมใหญ่ที่น่าจะเป็นข้อกังขากับลิเวอร์พูลเมื่อสุดสัปดาห์ก่อน ก็ยังสามารถเฉือนเอาชนะไปได้ในช่วงวินาทีสุดท้าย น่าจะเป็นแรงผลักดัน ให้พวกเขาได้ทำผลงานให้ดีที่สุดในเกมถัดๆไป และหนึ่งในความหวังของทีมคงปฏิเสธไม่ได้ กับหมายเลขสิบคนใหม่อย่างเจมส์เมดิสันที่การอำลาทีมของหมายเลขสิบคนก่อน อย่างแฮร์รี่เคนก็อาจไม่ได้รับผลกระทบมากนัก เพราะหมายเลขสิบคนใหม่กำลังทำผลงานได้อย่างยอดเยี่ยม อย่างเจมส์เมดิสันก็จบลงไปแล้วนะครับสำหรับบทวิเคราะห์โดยเด็กยกน้ำลูกหนังเบอร์สิบคนใหม่กับความหวังใหม่ที่ชื่อเจมส์เมดิสันขอบคุณทุกการสนับสนุนทุกการกดไลค์การเข้ามาคอมเมนต์พูดคุยกัน หวังว่าจะได้รับการสนับสนุนช่องเด็กยกน้ำลูกหนังกันต่อไปนะครับ และสำหรับวันนี้ฝากกดไลค์ กด Subscribe เป็นกำลังใจให้เด็กยกน้ำลูกหนัง อี พี ต่อไปจะเป็นเรื่องอะไรนั้น ฝากติดตามกันไว้ด้วยนะครับ และสำหรับวันนี้ต้องลากันไปก่อน แล้วพบกันใหม่ อี พี หน้า สวัสดีครับ